สวัสดีครับ ลูกอีสานเฮ็ดงานเกาหลี สวนสตรอเบอรี่คือเก่าครับพี่น้อง บ่ได้อัปเดตลงโดนแล้วนี่ก็มา ไถปั้นครับ ครับไถพรวนดิน สิปลูกผักไทยครับสิปลูกผัก สิปลูกผัก ผักเข้าก็เตรียมไว้ ในเห่าครับพี่น้องผักเพาะไว้ครับผม เพาะผักไว้ครับมี ผักคะน้า มะเขือบักพริก ถั่วนะครับ นี่ เตรียมปั้นไถ ตอนนี้กำลังไถเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับอันนี้รอยกยกล่องครับยกล่องครับผม ยกล่องยกแปลง ยกล่องยกแปลง เก็บยังแตง
ขยะ เศษในพลาสติกบ้านนี่บ่มีเด้นี่
อืม
เก็บเศษผ้ายางผ้ายางที่เขาคลุมไว้
โอ้ มามานี่
สั่งซื้อได้เด้อปลูกผักไทยทุกอย่างทุกชนิดสั่งซื้อได้
ฮะ สั่งจองนะครับทักแชทมานะครับ นี่นะครับ พี่น้องหลังจากกัน ไถ หลังจากไถปั้นดินเมื่อวานนี่ อัน คุ้มผาแล้วก็เริ่มปลูกครับบักพริก บักพริกบักเขือกะหล่ำปีคะน้า โหระพาผักอีตูใบกะเพราครับพี่น้อง ลูกอีสานเฮ็ดงานเกาหลีปลูกเสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้ว
ปลูกเสร็จแล้วครับ เฮ็ด ปลูกไว้ถ้ากินนาแล้งครับผม สวนสตรอเบอรี่สตอกับเบิดแล้วล่ะพี่น้อง ไว้ทาน โละถ้าตัดทิ้งแล้วครับ
แล่นกัน